ต้องกำหนดค่า xi ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราหาผลรวมนะคะ หรือ sigma xi หาได้จากเท่ากับ sum เราจะใช้ตั้งแต่ b2 ถึง b7 นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ค่าผลรวมออกมานะคะ ต่อมาเราหาจำนวนนะคะ หาได้จากเขาแล้วก็เราจะใช้ตั้งแต่ A2 ถึง A7 ค่ะ ต่อมานะคะ หาค่าเฉลี่ย หาได้จากเท่ากับ average เราจะใช้ตั้งแต่ B2 ถึง B7 นะคะ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยนะคะออกมาค่ะ ค่ะ หาค่า division นะคะ เราจะหาได้จากเท่ากับ A B S นะคะ เท่าวงเล็บ B 2ลบกับ ดอลลาร์ B ดอลลาร์11นะคะ ก็จะได้เป็นค่า division ออกมานะคะ จากนั้นให้เราลากค่าลงมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็นค่า division นะคะ ต่อมาค่า division กำลังสองนะคะ หาได้จากเท่ากับ C 2กำลังสองค่ะ ก็จะได้เป็นค่า division กำลังสองนะคะ จากนั้นให้ลากค่าลงมาเลยค่ะ ค่า sigma division กำลังสองนะคะ หาได้จากเท่ากับ sum เราจะใช้ตั้งแต่ D2 ถึง D7 นะคะ ก็จะได้เป็นค่า sigma division กำลังสอง ต่อมา n ลบ1นะคะ เราจะใช้เป็นเท่ากับ b 10ลบ1นะคะ สุดท้ายนะคะ ค่า standard deviation นะคะ หาได้จากเท่ากับ SQRT นะคะ D9 หารด้วย D10 ค่ะ ก็จะได้เป็นค่า standard deviation ค่ะ ต่อมานะคะ ค่า variance นะคะ เราหาได้จากเท่ากับ VAR เราจะใช้ตั้งแต่ B2 ถึง B7 นะคะ ก็จะได้เป็นค่า variance ออกมาค่ะ ต่อมาค่า standard deviation นะคะ เราก็จะเท่ากับ SQRT นะคะ D9 หารด้วย D10 ค่ะ ก็จะได้เป็นค่า standard deviation ค่ะ ต่อมาหาค่า coefficient of variation นะคะ หาได้จากเท่ากับ G10 คูณ 100 หารด้วย B11 ค่ะ คูณ 100 หารด้วย B11 ก็จะได้เป็นค่า coefficient of variation ค่ะ ต่อมาหาค่า standard error of mean นะคะ เราก็จะเท่ากับ G11 หารด้วย SQRT นะคะ คูณกับ B10 ค่ะ ก็จะได้เป็นค่า standard error of mean ออกมาค่ะ